เที่ยวแม่กำปองในงบ300 บาท เอาข้าวเหนียว ไส้กล้วย กล้วยหนึ่ง มันหนึ่งแล้วก็เผือกหนึ่ง ครับอย่างละอันครับ30 บาท นี่นะครับ ไส้อั่วเอาไส้อั่วขีดหนึ่งครับผม นี่ครับแล้วก็หมูทอดขีดหนึ่งด้วยครับ ตอนนี้ หมดไปแล้ว30 40 10หมดไป110ละ นี่ อยากลองกิน เป็นชาอารมณ์ดีของแม่กำปองเผื่อกินแล้วจะอารมณ์ดี สแกนจ่ายได้ไหม สแกนหน้าตู้ อ๋อ เท่าไหร่นะครับ45จะไปโอน20งง
ฮะ
จะไปโอน20นี่นะครับ เขาบอกเพิ่มหวานไหม บอกไม่เพิ่ม จ่ายตรงนี้ หมูกับไส้อั่ว คิดถึงตลาดแม่แตงไง
หรออร่อยไหมสรุป
อร่อยอันนี้ออกแนวเครื่องเยอะ เฮ้ย
แต่หมูทอดอร่อย
ไส้อั่วแบบว่า ต้นตำรับหมู่บ้าน หมูทอด ชาวบ้านที่นี่ชอบใช้แบบหมูทอดงา ทอดเกินหมูอร่อย
อืม
ลองกินข้าวเหนียวปิ้ง หนึ่งอย่าง ข้าวเหนียวเผือก หลบรถ
นั่งก่อนได้ไหมอะ
ถ่ายรูป เฮ้ยดี อร่อยหวาน เอาข้าวจี่2 อัน ข้าวจี่30 บาท 2 อัน ตอนนี้ <laughs> รวมๆแล้วหมดไปประมาณ200อะไรนะข้าวจี่30ข้าวเหนียว30 60แล้วก็ <coughs> อร่อยอ่ะ จี่30ข้าวเหนียวไส้30น้ำพริกหนุ่ม60น้ำพริกข่า20 80 140หมูกับไส้อั่ว80 240 เหลืออีก60 บาท ซื้อน้ำอีก45ซื้อน้ำ45เป็นเท่าไหร่วะ280ขาด20จบ